ชาวเน็ตเดือดประกาศแฮชแท็กแบนดี้นิติพงษ์หลังแจ้งจับม หนึ่งหนึ่งสอง แกนนำราษฎร จากกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ดี้นิตินิติพงษ์ ห่อนาค และทีมงาน สชอ เดินทางไปยื่นหลักฐานการกระทำผิดทางคอมพิวเตอร์ ต่อพลตำรวจตรีอนันต์ นานาสมบัติ ผู้บังคับการ ปอท ให้ดำเนินคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง กับผู้ที่หมิ่น ใส่ร้ายในหลวงพระราชินี ซึ่งคนแรกที่มีการแจ้งดำเนินคดี คือ รุ้ง ปนัสยา หลังจากมีการรายงานข่าวออกไป โลกโซเชียลก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ซึ่งแน่นอนว่าก็มีทั้งผู้ที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าชาวทวิตเตอร์ได้ร่วมกันแห่ติดแฮชแท็กแบนดี้นิติพงษ์ ประกาศไม่สนับสนุนทุกผลงาน ไม่ว่าจะไปออกรายการหรือผลงานเพลง โดยเชิญชวนเลิกฟังเพลงที่แต่งโดยดี้นิติพงษ์ ห่อนาค ช่วยกันง่ายๆ เลิกฟังเลิกคลิกเล่นเพลงเหล่านี้ในทุกเพลง ไม่ว่าจะเป็นศิลปินคนไหนร้อง เพราะคนแต่งเนื้อร้องได้ค่าลิขสิทธิ์ ค่าโฆษณา แฮชแท็กแบนดี้นิติพงษ์ แฮชแท็กแบนดาราปรสิต แฮชแท็กม็อบ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน แฮชแท็กบ๊ายบายไดโนเสาร์ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ฝากกด ซับสไครบ์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการรายงานข่าว ถ้าไม่อยากพลาดข่าวร้อนแรงในแต่ละวัน อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ